ค่ะ วันนี้พาเข้าครัวค่ะ พาทำราดหน้าหมูนุ่มๆค่ะ อันดับแรกเราก็หมักหมูก่อนเนาะ ใช้ส่วนสันคอของหมูนะคะ หมักหมูให้นุ่มก่อน มีพริกไทย น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมันพืช วันนี้เราใช้น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็มีไข่ มีน้ำมันหอยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดี แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ หมักไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มา ทำในส่วนของเส้น นะคะ เรา ใส่ซีอิ๊ว หมักซีอิ๊วไว้ก่อนนะคะ ซีอิ๊วหวานค่ะ แล้วก็พยายามซาวเส้นขึ้นมาให้มันคลายกันนะคะ อย่าให้มัน กอดกันเป็นชั้นๆนะคะ ในส่วนของผักเราก็หั่นไปเป็นผักคะน้า ข้าวโพดอ่อน แล้วก็แครอทเห็ดนะคะ ในส่วนของการผัดอ่ะ ผัดผักเราผัดในส่วนที่แข็งก่อนนะคะ ส่วนใบส่วนยอดที่มันอ่อนเราก็ใส่ทีหลังได้ค่ะ ใส่ซีอิ๊วเล็กน้อยนะคะ เพื่อปรับรสให้มันกลมกล่อมก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะแล้วก็พักไว้นะคะ ผัดเส้นให้เรียบร้อยค่ะ เส้นที่เราหมักซีอิ๊วไว้ หลังจากนั้นเราก็มาทำน้ำซุปนะคะ ทำน้ำราดหน้ากัน ใช้กระเทียมรากผักชีพริกไทย นะคะ ผัดก่อน ผัดให้หอมแล้วก็ตามด้วยหมูที่เราหมักไว้ค่ะ ปรุงรสด้วย เต้าเจี้ยวเป็นหลักนะคะ ราดหน้าของเราจะได้หอมๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเทใส่ในหม้อน้ำที่เราทุบกระเทียมรากผักชีไว้แล้วค่ะ เดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลย หมูที่เราผัด กับเต้าเจี้ยวหอมๆ เราก็มาชิมรสก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้รสอย่างที่เราชอบก็เติมซีอิ๊วน้ำตาลชูรสได้ หลังจากนั้นเราก็ใส่แป้งมันละลายให้ดีนะคะ ตอนใส่แป้งมันพยายามคนหน่อยนะคะ จะได้ไม่เป็นก้อน นะคะ คนไปค่อยๆเทลงไป ก็จะได้ราดหน้าหมูนุ่มๆหอมอร่อยค่ะ ใครไม่ชอบรสจืดก็เติมพริกป่น น้ำส้ม น้ำตาล เพิ่มรสได้ อร่อยค่ะ